สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีงานมีดเหน็บนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ มีดเหน็บพกพาใบ 9 นิ้วค่ะ เหล็ก 80 CRV นะคะ พร้อมกับไม้ชิงชันลายสวยๆเลยนะคะ ตอนนี้อบชุบบ่อเกลือ ใบ 9 นิ้วพกพากำลังดีค่ะ เหมาะมือ ใช้เดินป่าเข้าสวนได้นะคะ แล้วก็ด้ามเราทำรูปทรงให้เข้ากับเวลาเราจับนะคะ ถ้าเราใช้งานเบาๆเนี่ยก็จับเข้ามาตรงนี้ได้ ฟันเบาๆ แต่ถ้าฟันงานหนักๆไม้ท่อนใหญ่ๆก็ขยับมาตรงนี้ค่ะ เพราะเราทำด้ามตรงนี้ก็จะเป็นล็อกมือเราไว้ ไม่หลุดมือค่ะ มันจะจับเข้ามือดีนะคะ ตัวนี้ราคาปกติ 3,800 บาทนะคะ แต่ว่าเราลดราคาให้นะคะ เหลือ 2,800 บาท ตัวนี้พร้อมซองไข่เด็กนะคะ แต่ว่าซองยังไม่ได้ทำ วันนี้เพิ่งจะเก็บผิวนะคะ ตัวนี้สันหนา 5 มิลค่ะ ใบ 9 นิ้วนะคะ เหล็ก 80 2,800 ท่านใดสนใจปิดได้นะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ